พาคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อเลยนะครับในเรื่องของการส่งออกกันบ้าง ส่งออกเนื้อไก่ไทยครับ สิบ เดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างรายได้กว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท แนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ นายพูนพงษ์ นายนาภากรนะครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ครับได้เปิดเผยบอกว่ามีการติดตามสถานการณ์และก็แนวโน้มการค้าสินค้าเนื้อไก่คาดการเอาไว้นะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณการส่งออกเนื้อไก่โลกจะเพิ่มสูงขึ้นที่สุดครับโดยจะเติบโตอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบสามจุดแปด ล้านตัน นอกจากนี้เองเนี่ยยังได้รายงานตัวเลขการส่งออกเนื้อไก่ สินค้าที่เป็นไก่นะครับในช่วง สิบ เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่ารวมอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยแหละครับ
โดยได้รับแรงสนับสนุนจากการส่งออกไก่ปรุงสุกไปตลาดสหภาพยุโรป ญี่ปุ่น และสหราชอาณาจักรค่ะ ทั้งนี้นะคะ ไทยก็จะต้องมีการรักษาความสามารถทางการแข่งขัน รักษาส่วนแบ่งตลาดเดิม เพิ่มตลาดใหม่ มีการควบคุมโรคระบาด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้า และคุมต้นทุนการเลี้ยงให้เหมาะสม เพื่อให้สินค้าสามารถแข่งขันได้ค่ะ